สวัสดีครับ SkyTech Presentation นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เกี่ยวกับเครื่อง เปลี่ยนถ่ายน้ำยาแอร์นะครับ อัตโนมัตินะครับ เป็นตัวนี้นะครับ MGM710A นะครับ อันดับแรกผมจะมาแนะนำนะครับ ตัวเครื่องแล้วก็ส่วนประกอบนะครับต่างๆของมันนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะประกอบไปด้วยจอ LED นะครับ ด้านล่างจะเป็นปุ่มนะครับ ปุ่มสัมผัสขึ้นลงซ้ายขวานะครับ Enter นะครับ แล้วก็ ออกนะครับ Exit ด้านข้างนะครับก็จะมีเกจอยู่ 3 เกจนะครับ เกจ แรกนะครับเป็นเกจของ แรงดันทั้งหมดเลยนะครับ เกจแรกเป็นแรงดันของ H นะครับ HP นะครับของ Air นะครับ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นของ L นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะก็จะเป็นแรงดันของน้ำยานะครับ ที่อยู่ในตัวถังนะครับ ตัวถังในเครื่องนะครับ ตอนนี้มีน้ำยาอยู่ประมาณเกือบ100 psi นะครับ แรงดันมัน นะครับ ต่อไปดูด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ก็จะมีปรินเตอร์นะครับ ตัวนี้ปรินเตอร์นะครับ สามารถสั่งปริ้นได้นะครับ ข้อมูล ข้างล่างก็จะเป็นกระบอกน้ำมันเครื่องนะไอ้น้ำมันคอมนะครับ กระบอกใหม่นะครับ แล้วก็กระบอกเก่านะครับ ต่อไปด้านหน้าครับ ข้างล่างนะครับก็จะเป็น ที่ต่อสายนะครับ สาย H กับสาย L นะครับ เราจะใช้แค่2ขั้วนี้นะครับ ขั้วนี้ ไม่ใช้นะครับ อันนี้ไม่ใช้ มันจะมีฝาปิดมาให้นะครับ ไม่ได้ใช้ นะครับ ต่อไปด้านนี้นะครับก็จะเป็นที่เก็บสายนะครับ แล้วก็ กรองฟิลเตอร์นะครับ ต่างๆสวิตช์นะครับ ไฟ 220 โวลต์นะครับ มีล้อนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปผมจะมาดูหน้าโปรแกรมนะครับ หน้าโปรแกรมนะครับก็จะขึ้นมาเป็นรุ่นนะครับของตัวเครื่อง GAT นะครับ อันนี้เราก็กดออกนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีเมนูโปรแกรมมาอยู่ประมาณ 7-8 เมนูนะครับ อันนี้จะสามารถ <coughs> ทำได้ทั้ง manual แล้วก็ auto นะครับ อันแรกจะเป็นการ Recovery ก็คือการถ่ายออกนะครับ ตัวแรกจะเป็นการถ่ายออกนะครับ ตัวที่ 2 เป็นการ vacuum ก็คือการทำสุญญากาศในตัวของ คอมนะครับแอร์นั่นเองนะครับ ตัวที่3 Fill New Oil นะครับ ก็คือการเปลี่ยนน้ำมันใหม่เข้านะครับน้ำมันคอมนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันคอม ตัวที่ 4 นะครับ เป็น recharge ก็คือการชาร์จน้ำมันน้ำยาแอร์นะครับ เข้ารถนะครับ ต่อไปนะครับ Auto Mode Auto Mode คือการทำอัตโนมัตินะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ โดยมันจะทำตามข้อมูล Data ด้านล่างนะครับ อาจจะให้เรากรอกว่าเป็นรถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับ เดี๋ยวจะ ให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้ก็ Data นะครับ ก็คือข้อมูลมันจะมีข้อมูล ของรถแต่ละรุ่นแล้วแต่ละยี่ห้อนะครับ มาให้นะครับว่าต้องใช้น้ำยาแอร์กี่กรัม คอมน้ำยาคอมเท่าไหร่กี่มิลลิลิตรนะครับ อย่างนี้นะครับเนี่ยดูอย่าง Honda นะครับ ก็จะมี Accord เครื่อง V6 อะไรพวกนี้นะครับ City ก็จะมีมาเยอะเลยนะครับ พวกนี้ปีนะครับ มันก็จะบอกปริมาณนะครับน้ำยาแอร์นะครับ อยู่ 500ถึง550 นะครับปริมาณน้ำมันคอมนะครับ ก็อยู่ที่ 140 ถึง 150 มิลลิลิตรนะครับ โอเค ก็จะมีหลายรุ่นนะครับ แต่อันนี้จะไม่มี อีซูซุนะครับอีซูซุเราจะใช้ของนิกสันนะครับแทน ใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยวจะบอกละเอียดแต่ละฟังก์ชันอีกทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น setting นะครับฟังก์ชัน setting ฟังก์ชันก็คือการตั้งค่าหน่วยวัดต่างๆนะครับ calibrate ตาชั่งนะครับของตัวเครื่องนะครับ Supply การเติมน้ำยานะครับ อะไรพวกนี้นะครับ การระบายลมอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวจะอีกทีหนึ่งนะครับ ข้อมูลเครื่อง อันสุดท้าย Help ก็ช่วยเหลือนะครับ ช่วยเหลือก็จะเป็น บอกนิดๆหน่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ หลังจากขั้นตอนแรกตั้งแต่เราก่อนที่จะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาแอร์นะครับ เราต้องทำการเติมนะครับ เติมน้ำยาแอร์เข้าตัวเครื่องก่อนนะครับ การเติมน้ำยาแอร์เราต้องเข้าไปที่ setting นะครับไอ้ system function นะครับ ก็คือการตั้งค่า ครับ เมื่อเราต่อสายนะครับ สาย H นะครับ จะเป็นสายที่จะเติมน้ำยาแอร์นะครับ อย่างที่เห็นในภาพนะครับ จะเป็นสาย H ถังน้ำยาแอร์นะครับ เราเข้าไปที่ฟังก์ชันนะครับ System Function นะครับ Enter เข้าไปนะครับ เมื่อ Enter เข้าไปนะครับ เราไปเลือกที่ Supply นะครับ Supply ปุ๊บ มันจะให้เรากะปริมาณนะครับ ว่าเราต้องการเติมเท่าไหร่นะครับ นี้เราก็ตั้งนะครับ ปุ่มลดผมจะเติมสัก1กิโลนะครับ1กิโลนะครับ เราก็กด enter นะครับ นี้ตัวเครื่องก็จะทำงานนะครับ มันจะขึ้น supply link นะครับ มันก็จะเพิ่มน้ำหนักครับ สังเกตจากน้ำหนักด้านล่างนะครับ อันนี้มันจะมีลมออกนะครับ ตอนที่มันดันน้ำมันให้ดันน้ำยาแอร์เข้าไปในแก๊สในถังนะครับ แต่มันก็จะระบายลมออกไปพร้อมกันนะครับ ตัวนี้ก็เข้าไปที่ 0.11 กิโลกรัมก็ 110 กรัมนะครับ ปริมาณที่เราเติมนะครับ จะมีเกณฑ์บอกนะครับ ปริมาณที่ดีที่สุดก็อยู่ประมาณที่ 200 psi นะครับ ปริมาณน้ำยานะครับกำลังดีนะครับเพราะถ้าต่ำกว่านั้นนะครับ มันจะไม่ทำงานนะครับ มันจะมีค่าบอกนะครับว่าจะต้องมากกว่า 1 กิโลหรือว่ามากกว่า 1 กิโลครึ่ง มันถึงจะสามารถดันน้ำมันเข้าเครื่องได้นะครับ น้ำยานะครับ อันนี้ก็ไป 260 นะครับกรัมนะครับ
กำลังเสียง ทำแบบนั้น
โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวจะมาดูผลกันอีกทีนะครับ ตอนที่จะเปลี่ยนน้ำยาแอร์นะครับ ของรถนะครับ เดี๋ยวจะมีวิดีโอสาธิตในการทำงานนะครับของมันให้นะครับ โอเคครับ